เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับผม ขั้นตอนอะไรต่างๆถ้าดูคลิปนี้จบทำได้ทันทีครับผม <laughs> ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆยามสายๆแล้วครับผมวันนี้ตื่นสายครับผม <laughs> 2-3 วันที่ผ่านมานอนตี 4ตี 5ทุกคืนเลยครับผม ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วครับผมเข้ามากันเยอะเนาะ ไม่ได้ทำอาหารก็ 2-3 วัน ไปถ่ายเอาวิวถ่ายเอาแหล่งท่องเที่ยวมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ให้ชมกันครับผม สำหรับวันนี้ก็มาทำกับข้าวกันเนาะมีเมนูแบบทำง่ายๆทำแล้วอร่อยทำแล้วแซ่บมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าตอนนี้ครับผม ปลาหมึกครับผมซื้อปลาหมึกมาตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลยครับผมวันนี้ก็จะมาผัดเป็นปลาหมึกผัด ผงกะหรี่นะครับผม เรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ผมจะใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับเห็ดฟางนะครับผมแล้วก็เลือกเอาเม็ดแบบเล็กๆดอกเล็กๆแล้วก็หอมหัวใหญ่ครับผมหั่นทำความสะอาดเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นต้นหอมแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะครับ เราจะแนะนำกันอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ <laughs> ตัวนี้เป็นพริกหยวกครับผมใช้2สีนะครับสีเขียวกับสีแดงครับผม เราก็จะมีไข่ไก่ด้วยครับ ปริมาณขนาดนี้ผมใส่ไข่ไก่ไป2ฟองครับผม แล้วก็ มีน้ำพริกเผานะครับผมนะฮะอันนี้ติดหวานนะครับเราจะได้ใส่น้ำตาลลงไปน้อยหน่อยเวลาปรุงรสเนาะ ถ้าใส่แบบต้มยำก็ใช้แบบไม่ติดหวานนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นผงกะหรี่ ตัวนี้ก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะผงกะหรี่เนาะแล้วก็ตัวน้ำพริกเผาก็1ช้อนโต๊ะครับผม แล้วเราก็จะมีตัวนี้ครับนมจืดนะครับสำหรับใส่อาหารนะครับผม เพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนที่ว่าใส่แล้วอร่อยก็ จัดกันได้เลยนะครับ ตัวปรุงรสวันนี้มีน้ำมันหอยครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับผม มีน้ำตาลครับผมนะครับผม อุ้ย แล้วก็ ตัวนี้เป็นกระเทียมผมใช้กระเทียมไทยนะครับโขลกก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากพอหยาบนิดนึงพอดีครับผม โอเคครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมา ปรุงเครื่อง ผงกะหรี่กันก่อนนะครับผมแล้วก็จะได้ลงมือผัดกันทีเดียวเลยครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับเราก็จะมาผสมเครื่องปรุงกันก่อนเนาะขั้นแรกเลยผมก็จะใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะครับ นมจืดครับผม แล้วก็ ไข่ไก่ครับใส่ลงไปได้เลยครับผม ทีนี้เราก็จะ ตีให้แตกก่อนเนาะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยครับผม ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะครับ เพราะว่าความเค็มเราก็จะได้จาก น้ำมันหอยอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวก็จะมากเกินไปทีนี้เราจะใช้ น้ำตาลทรายเพื่อตัดรสชาตินะครับ ประมาณครึ่งช้อนชาก็พอครับผม โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆเราก็จะมาชิมนิดนึงเนาะเอามือแตะๆนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับผม โอเคครับยังอ่อนเค็มอยู่ครับผม แล้วก็จะมาเพิ่มตัวนี้ครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะไปเลยครับผมเพราะว่าอ่อนเค็มมากนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับส่วนนี้เพราะว่าน้ำปลาเวลาใส่เนี่ยอาจจะมีกลิ่นแรงนะครับกลิ่นของน้ำปลาจะแรงไปเราก็จะใช้แบบนี้คือพูดง่ายๆว่าผมใช้สูตรของภัตตาคารเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆได้แล้วครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยครับผมไปกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยครับผมเราก็จะมา ผัดตัวกระเทียมกันเลยนะครับใส่ลงไปเลยครับผม อ้าว วันนี้ไม่ใช้ตะหลิวนะครับ <laughs> ใช้ทัพพีครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมจะใช้ หลายๆเมนูผมก็จะชอบใช้แบบทัพพีนะครับเพราะว่า บอกได้ง่ายๆก็คืออันนี้รักมากนะครับ ชอบมากเลยอันนี้ มีเครื่องครัวหลายหลายอย่างแต่ว่าอันนี้ผมชอบที่สุดเลย <laughs> ก็เลยทั้งผัดต้มแกงอะไรพวกนี้ผมจะใช้ ทัพพีอันนี้ตลอดครับผม ทีนี้เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่นะครับลงไปผัดด้วยครับผม เราจะขับความหวานนะครับผัดให้หอมหัวใหญ่ใสแล้วก็คลายความหวานออกมา ทีนี้เราก็จะมาใส่ปลาหมึกนะครับ ผัดให้สะดุ้งไฟแล้วก็ จะใส่เห็ดฟางลงไปด้วยนะครับ ใช้ไฟแรงผัดได้เลยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับผม ขั้นตอนอะไรต่างๆถ้าดูคลิปนี้จบทำได้ทันทีครับผม <laughs> แล้วอร่อยด้วยนะครับอร่อยด้วยไม่คาวด้วยนะครับพองแล้วก็เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปครับเห็ดฟางครับผม แล้วก็มาถึงสูตรเด็ดของเรานะครับสูตรภัตตาคารเลยครับผม เร่งไฟไว้รอได้เลยแล้วก็เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ผงกะหรี่ที่เราปรุงไว้เนาะ เราก็จะผัดให้เข้ากันนิดนึงนะครับ รสชาติเราปรุงไว้แล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผม ก็ต้องขออภัยขอโทษขออภัยไว้หน้าที่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมตอนนี้ ก็คือตอบไม่ทันเนาะ แต่ว่าจะพยายามตอบให้หมดทุกคนนะครับผม นอนตีสี่ตีห้ามา 2-3 วันแล้วก็ตื่นเช้ามาทำคลิปอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผมก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจกันเนาะ ไม่ บ่ถิ่มบ่ป๋าเถอะไป <laughs> ทีนี้เราจะมาใส่ตัวนี้กันครับผม พริกครับ ต้นหอม แล้วก็ผักขึ้นช่ายครับผมใส่เข้าไปเลยครับผมไม่ต้องเหลือไว้ใส่ไปเลย <laughs> จะพยายามเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับผม เอามาเปลี่ยนแบบบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูตลอดนะครับ ก็ยังมีสถานที่อีกหลายแห่งเลยนะครับ ท้องถิ่นที่ผมอยู่ให้เป็นที่รู้จัก เพราะว่าผมได้เห็นเพื่อนๆถ่ายมาให้ดูแถวต่างประเทศสวยงามนักหนานะครับ บ้านเมืองเขา เราก็อยากนำเสนอบ้าง โอเคครับเพื่อนๆครับผม เราก็จะมาชิมกันนิดนึงนะครับ ชิมปลาหมึกกันนิดนึง อันไหนดี อันนี้ดี ชิมก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆครับผม รสชาติในภัตตาคารแบบไหน ในร้านอาหารใหญ่ๆแบบไหนก็คือ เพื่อนๆก็คือตัวนี้ได้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวังครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานให้เพื่อนได้ชมกันครับ ไปกันครับ ครับเพื่อนๆครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย อีกเป็นหนึ่งเมนูครับผม อีกหนึ่งเมนู <laughs> ฝ่าว่าโพด <laughs> เมนูก็มีชื่อว่าสั้นก็ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นั่นแหละครับผม นี่ยกให้เบิ่งใกล้ๆนะครับผม ยกให้ดูใกล้ๆนะครับผม นะครับ ระดับสูตรภัตตาคารเลยครับ นำมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้นะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับผม ถ้าดูคลิปนี้จบก็รับรองเพื่อนๆสามารถทำได้แน่นอนครับผม แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามากันเต็มเลย มาให้กำลังใจกันเนาะ <laughs> ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม เพราะทุกอย่างทำขึ้นมาด้วยใจครับผม ใจล้วนๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอเนาะ ตอนนี้ก็บางพื้นที่ก็ฝนตกหนักน้ำท่วม บางพื้นที่ก็แล้ง ยังไงก็ดูแลสุขภาพของเราไว้ก่อนนะครับผม สำหรับเมนูนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบวิธีการทำอาหารสไตล์ไอ้ทินนะครับ สไตล์ช่อง Street Food on Tour ก็เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ได้เลยนะครับผม จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ เมนูนี้ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันเมนูใหม่นะครับ <laughs> สวัสดีงามๆครับ โอ้ย สิรอดบ่เนาะเนี่ย <laughs>